สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ เกิดการประท้วงเนี่ยในหลาย ๆ ประเทศค่ะ มีจุดเริ่มต้นมาจากตูนิเซีย แล้วก็ลามไปยังเยเมนด้วย แล้วก็รวมถึงอียิปต์ ตอนนี้ก็เลยมีหลายคนนะคะ ออกมาวิเคราะห์แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กังวลกันไปว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้การประท้วงเพื่อโค่นล้มผู้นำที่อยู่ในอำนาจนานหลายสิบปี และก็ในประเทศที่ปัญหาเศรษฐกิจเองก็มีอยู่นะคะ ทั้งเรื่องของการว่างงาน และอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจที่อาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนักเนี่ยประชาชนอยู่ในภาวะยากจน จะลามเป็น domino effect หรือว่าคล้ายๆกับปฏิกิริยาลูกโซ่ ไปยังประเทศอื่น ๆ ที่อยู่ใกล้เคียงหรือเปล่านะคะ จุดเริ่มต้นที่ประเทศตูนิเซียเนี่ยเริ่มขึ้นตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วค่ะ เมื่อวันที่ 17 ธันวาคมที่มีชายชาวตูนิเซียคนหนึ่งนะคะ ที่ไม่สามารถที่จะขายผลไม้ตามที่ตัวเองต้องการได้ และตัวเองเนี่ยก็ว่างงานอยู่ด้วย
ค่ะ
จึงได้จุดไฟเผาตัวเอง ต่อมาเขาก็เสียชีวิต แต่ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการลุกฮือขึ้นประท้วงของประชาชนในประเทศตูนิเซียเพื่อขับไล่นะคะประธานาธิบดีเบนอาลีที่อยู่ในอำนาจนานถึง 23 ปีแล้ว จนในที่สุดผู้นำของตูนิเซียต้องลี้ภัยไปอยู่ที่ซาอุดิอาระเบีย และตอนนี้มีนายกรัฐมนตรีรักษาการนะคะชื่อโมฮัมเหม็ด กาโนชิค่ะ อัตราว่างงานของตูนิเซียค่ะคุณยุทธไทยสูงมากทีเดียวอยู่ที่
ค่ะ
14%ขณะที่อัตราของความยากจนที่ประชาชนอยู่ใต้เส้นของความยากจนนะคะมีอยู่ประมาณ 4%ค่ะ และการขยายตัวทางเศรษฐกิจเนี่ยเขาก็บอกว่าจากเดิมอยู่ที่ประมาณ 5%แต่ว่าปีนี้อาจจะลดลงไปนะคะอยู่ที่ 3-4%และปัญหาที่ตูนิเซียกำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้รวมถึงก่อนหน้านี้ก็คือว่ารัฐบาลนั้นได้เพิกเฉยต่อประชาชนที่อยู่ในชนบทมานาน ไม่ยอมที่จะให้ทุนหรือว่าส่งงบประมาณไปสร้างนะคะสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานค่ะทำให้ประชาชนนั้นไม่พอใจ ตอนนี้ผู้นำของเขาก็เลยบอกว่าจะให้งบประมาณนะคะเป็นเงินประมาณ 10,000 ล้านบาท เพื่อที่จะไปดูแลในส่วนนี้ด้วยค่ะ
ค่ะดูเหมือนว่าความสำเร็จนะคะของการที่ชาวตูนิเซียนั้นสามารถที่จะขับไล่ประธานาธิบดีเบนอาลีจนออกไปอยู่ต่างประเทศนะคะกลายเป็นต้นแบบของการประท้วงที่เกิดขึ้นในหลายๆประเทศทั้งในแอฟริกาเหนือแล้วก็คาบสมุทรอาหรับด้วยนะคะอย่างเช่นต่อมาเนี่ยต่อจากตูนิเซียเลยนะคะก็เห็นจะเป็นที่ประเทศอียิปต์ละค่ะเริ่มต้นเมื่อวันที่ 25 มกราคมที่ผ่านมาแล้วก็ยังคงยืดเยื้อจนกระทั่งถึงปัจจุบันอยู่นะคะต่อจากอียิปต์เนี่ยนะคะเดี๋ยวเราจะกลับมาที่อียิปต์อีกครั้งหนึ่งก็เป็นที่ประเทศเยเมนนะคะเพียง 2 วันเท่านั้นเองหลังจากที่ประเทศอียิปต์นั้นมีการประท้วงนะคะก็มีการประท้วงต่อที่ประเทศเยเมนค่ะเพื่อที่จะขับไล่ประธานาธิบดีอาลีอับดุลลาซาเลนะคะเยเมนเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นประเทศหนึ่งที่ยากจนที่สุดในคาบสมุทรอาหรับนะคะ ประท้วงเนี่ยก็เพราะเรื่องของการคอร์รัปชันการใช้อำนาจโดยมิชอบแล้วก็ความยากจนด้วยในประเทศนะคะแต่ว่าประธานาธิบดีซาเละนะคะซึ่งอยู่ในตำแหน่งเกือบ32 ปีนะคะก็เหมือนจะไหวตัวทันนะคะก็ออกมาตรการต่างๆเพื่อที่จะเอาใจประชาชนแล้วก็ทหารด้วยอย่างเช่นการลดภาษีรวมไปถึงการขึ้นเงินเดือนให้กับทหารนะคะนอกจากนั้นแล้วก็เพิ่มสิทธิประโยชน์เกี่ยวกับการประกันสังคมแล้วก็ตั้งกองทุนนะคะเพื่อที่จะสร้างงานให้กับนักศึกษาจบใหม่ด้วยค่ะแล้วก็รีบออกมาปฏิเสธนะคะว่าจะไม่มีการส่งต่ออำนาจให้กับลูกชายอย่างที่มีการกล่าวหากันนะคะปัจจุบันนี้การประท้วงในเยเมนเนี่ยก็คลี่คลายลงแล้วนะคะด้วยความที่ทางรัฐบาลเองเนี่ยก็ออกมาตรการต่างๆมาเพื่อที่จะลดแล้วก็บรรเทาความโกรธของประชาชนค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเก่ามากนะคะสำหรับผู้นำของเยเมนค่ะแต่ว่าในระยะสั้นเนี่ยอาจจะพอทำได้แต่ว่าระยะยาวแล้วก็คงจะต้องรักษานโยบายลักษณะนี้ให้ต่อเนื่องนะคะคือทำกันอย่างจริงๆจังๆเพราะว่าอัตราการว่างงานในเยเมนนะคะสูงมากถึง 35% ค่ะและอัตราความยากจนประชาชนเกือบครึ่งหนึ่งที่ใช้ชีวิตเนี่ยอยู่ใต้เส้นของความยากจนตามมาตรฐานของสหประชาชาตินะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกประเทศค่ะที่ยากจนอย่างมาก
ค่ะแล้วก็ยังมีอีกหลายประเทศนะคะอย่างน้อยก็2ประเทศละค่ะก็คืออัลจีเรียนะคะซึ่งอยู่ใกล้ๆกับอียิปต์กับตูนิเซียเหมือนกันเนี่ยนะคะในแอฟริกาก็มีการประท้วงในลักษณะเดียวกันเหมือนกันตั้งแต่เมื่อต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมานะคะสาเหตุหลักๆเลยก็คือเรื่องของราคาอาหารที่พุ่งสูงขึ้นนะคะก็เป็นปัจจัยหนึ่งมีลักษณะการเลียนแบบนะคะเหตุการณ์เผาตัวเองของตูนิเซียด้วยนะคะมีการเผาตัวเอง ไปถึง 8 คนด้วยกันแต่ว่าเสียชีวิตไป 2 ค่ะจากอัลจีเรียนะคะก็ยังมีอีกประเทศหนึ่งนั่นก็คือจอร์แดนก็มีการประท้วงลักษณะเดียวกันเมื่อต้นเดือนมกราคมแต่ว่ารัฐบาลเนี่ยก็มีการออกมาแก้ปัญหานะคะความ อารมณ์โกรธแค้นของประชาชนเนี่ยนะคะโดยการลดราคาอาหารแล้วก็น้ำมันแต่ว่า ลึกๆแล้วเนี่ยประชาชนก็ยังคงมีความโกรธแค้นอยู่นะคะเพราะว่าลึกๆแล้วเนี่ยการปฏิรูปการเมืองก็ยังไม่เกิดขึ้นค่ะ
ไปดูกันที่อียิปต์ค่ะซึ่งเป็นประเทศที่อยู่ในทวีปแอฟริกาตอนเหนือนะคะก็ถือว่าเป็นจุดร้อนอีกจุดหนึ่งสถานการณ์ที่อียิปต์ในตอนนี้ยังพูดได้ว่าไม่สงบเรียบร้อยดีประชาชนพยายามที่จะโค่นล้มประธานาธิบดีฮอสนีมูบารักของอียิปต์ซึ่งก็ปกครองประเทศนะคะมานานเกือบ 30 ปีแล้วขึ้นมาอยู่ในอำนาจตั้งแต่ปีค.ศ. 1981 หลังจากที่อดีตผู้นำคนก่อนถูกลอบสังหารไปตอนนี้มูบารักอายุ 82 ปีแล้วค่ะปัญหาในอียิปต์ก็ลักษณะคล้ายๆกันนะคะก็คือมีปัญหาด้านเศรษฐกิจประชาชนยังคงยากจนและอัตราการว่างงานก็พุ่งสูงประมาณ 9% กว่าๆ
ใช่ค่ะแต่ต้องไปฟังนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัญหา นอกจากการที่ผู้นำอยู่นานนะคะเกือบจะ30 ปีรวมไปถึงปัญหาเศรษฐกิจนั้นอาจจะเป็นแค่ปัจจัยหนึ่งเท่านั้นนะคะมีปัจจัยอะไรอีกที่ทำให้พวกเขานั้นลุกฮือขึ้นมาขับไล่ประธานาธิบดีต้องไปฟังความเห็นจากนักวิชาการค่ะ
คือปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ ปัญหาเรื่องปากท้อง ปัญหาเรื่องความยากจน ปัญหาเรื่องการย่อยยับของผลิตผลทางการเกษตร เพราะสภาพทรัพยากรเหล่านี้เป็นเหตุปัจจัย มันทำให้คนไม่พอใจ ถูกไหมครับทีนี้คนไม่พอใจเนี่ยเวลามองอะไรก็มองมาที่การเมืองคำถามก็คือการเมืองแก้ปัญหาได้ไหม ทีนี้การเมืองแก้ปัญหาได้ไหมเนี่ยคนที่อยู่มานานในฐานะอย่างมูบารักเนี่ย30 ปี มันถูกพิสูจน์แล้วพิสูจน์อีกว่าเฮ้ย30 ปีแล้วอะชีวิตผมไม่ดีขึ้นเลยอะ
ค่ะ
สำหรับกรณีของอียิปต์นี่ความไม่พอใจนี่มีมาตั้งแต่เดิมนะคือปัญหาอิสราเอลปัญหาปาเลสไตน์เนี่ยซึ่งอียิปต์แสดงท่าทีที่ไม่ค่อยจะถูกใจประชาชนเท่าไหร่นัก คือ ไปมีความสัมพันธ์ที่ดีกับอิสราเอล แล้วก็รับนโยบายของอเมริกาและของชาติตะวันตกมากเกินไป ซึ่งแนวทางของอาหรับในการต่อสู้เนี่ย มันมีพื้นฐานเดิมอยู่ ประการแรกคือไม่ค่อยอยากจะยอมรับการดำรงอยู่ของอิสราเอลตรงนั้น เพราะชาวอาหรับอยากจะเห็น ประเทศอาหรับจัดการอิสราเอลเนี่ยค่อนข้างจะ เฉียบ ขาดมากกว่านี้ แต่ว่า อียิปต์นี่ลักษณะของประนีประนอม มูบารักนี่ หันหน้าเข้าหาตะวันตกเนี่ยมันมากเกินไปเสียจน ลืมอุดมการณ์พื้นฐาน ของชาวอาหรับโดยรวม ทีนี้การที่ผู้นำอียิปต์ไม่พยายามที่จะทำตามความต้องการของประชาชนตรงนี้เนี่ยนะ มันก็สะสมความไม่พอใจมาระดับหนึ่ง
ฟังดูแล้วก็เหมือนว่าไม่ใช่แต่ปัญหาเศรษฐกิจเท่านั้นนะคะแต่ว่ามีปัจจัยเรื่องของนโยบายของรัฐบาลในด้านต่างๆรวมถึงนโยบายต่างประเทศของทางผู้นำอียิปต์เขาด้วย
ใช่ค่ะและนอกจากการประท้วงในครั้งนี้หลายคนในอียิปต์เนี่ยเรียกกันว่าเป็น Facebook Revolution นะคะมีการระดมคนเนี่ยทาง
ค่ะ
Twitter แล้วก็ Facebook แม้ว่าจะโดนเซ็นเซอร์ปิดกั้นบ้างนะคะแต่ดูเหมือนว่าการประท้วงในครั้งนี้อาจจะไม่ใช่เป็นการประท้วงที่เกิดจากประชาชนอย่างแท้จริงอย่างเดียวนะคะแต่ว่าอาจจะมีกลุ่มทางด้านศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นตัวแปรสำคัญของการประท้วงในอียิปต์ครั้งนี้ด้วยค่ะ
ปิดกั้นนะคะ
ว่าศาสนาอิสลามนี่ไม่ได้แยกจากการเมือง ศาสนาอิสลามนี่มีคำสอน ในเรื่องทางโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจของการเมือง ของสังคมวัฒนธรรมการศึกษานี่ครบถ้วนบริบูรณ์ เพราะฉะนั้นเวลาต่อสู้อย่างนี้เนี่ยเขาก็สามารถจะเอาคำสอนในทางอิสลามเนี่ยมาประกบอย่างเช่นยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยนะ ผู้นำเนี่ยจะเลิกอำนาจไม่ได้ และยังสอนอีกว่าในกรณีที่ ผู้นำไม่มีความยุติธรรมเนี่ยนะครับ
อืม
ก็ให้ลุกขึ้นต่อต้าน อันนี้ก็มีคำสอนอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเขาเอาแนวคำสอนศาสนา เป็นแนวนำทางในการต่อสู้นะครับ ความเข้มข้นมันย่อมมีขึ้น นะครับ มากกว่าการต่อสู้ธรรมดา
ถ้ามองข้ามช็อตไปเลยนะคะคุณเนื้อไทยว่าเอ๊ะหลังจากประธานาธิบดีฮอสนีมูบารักแล้วใครจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำอียิปต์คนต่อไปจะมีเบื้องหลังของกลุ่มศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่านะคะหรือว่าอาจจะปรับเปลี่ยนนโยบายสำหรับผู้นำคนต่อไปให้แข็งกร้าวต่อชาติตะวันตกและอิสราเอลมากขึ้นจะเป็นยังไงไปฟังกันค่ะ
แล้วก็ผู้นำที่ปรากฏเด่นชัดนี่มันไม่มี ยังไม่มีนะครับ ว่าจะเอาใครเป็นผู้นำรองผู้นำและคณะทำงานจะเอาใครบ้างเนี่ยคงจะสรรหากันทีหลัง คือหลังจากสงบแล้วก็คงจะเกิดปัญหาระยะหนึ่งในเรื่องของวางตำแหน่งอะไรต่ออะไรนี่นะครับ มันจะต้องขัดแย้ง มันจะต้องแย่งชิงกันพอสมควรแหละคือสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงนโยบายที่สำคัญก็คือนโยบายต่ออิสราเอลนั่นแหละต่อปาเลสไตน์นะครับ ส่วน การคบค้าสมาคมกับชาติตะวันตกนั้นก็คง ทำได้นะครับทำได้ คล้ายๆเดิมนี่แหละ แต่ไม่ถึงกับถลำเข้าไปสุดตัว คือคล้ายๆอิหร่านนี่นะครับ จะออกมาคล้ายๆอิหร่าน ว่าจะคบค้าสมาคมกับชาติตะวันตกก็ต้องมีจุดยืน ของอิสลามพอสมควร ครับ
อืม
มิฉะนั้นแล้วก็จะได้รับการต่อต้านอีก
คือเวลาคุณบอกว่า เป็นประชาธิปไตยขึ้นเนี่ยมันแปลว่าอะไร เป็นประชาธิปไตยขึ้นแปลว่าให้มีคนมีส่วนร่วมมากขึ้น
ค่ะ
แปลว่าให้คนมีสิทธิเสรีภาพมากขึ้นแปลว่าให้ประชาชนมาตัดสินใจเลือกใครจะเป็นผู้ครองรัฐ ใช่ไหมครับผ่านการเลือกตั้งทีนี้ถ้าประชาชนในประเทศแต่ละประเทศเขารู้สึกว่าคนที่ตอบปัญหาเขาได้ดีกว่าคือพรรคการเมืองซึ่งได้รับอิทธิพลจากศาสนาสูงเพราะแก้ปัญหาของเขามาตลอดในเรื่องของการกินการอยู่การ ตอบ อะไรทั้งหลายทั้งปวงในชีวิตประจำวันของเขาเนี่ยเขาก็เลือกไงทีนี้เมื่อเขาเลือกจะบอกว่าไม่เป็นประชาธิปไตยได้ยังไง
และแน่นอนนะคะถ้าเกิดว่าผู้นำในประเทศเปลี่ยนไปเนี่ยนโยบายจากต่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งสหรัฐอเมริกาต่ออียิปต์เนี่ยก็จะต้องเปลี่ยนไปด้วยแต่ว่าจะเปลี่ยนไปในแง่มุมไหนติดตามค่ะ
ว่ามูบารักที่เขาสนับสนุนมา30 ปีเหตุผลหลักก็คือมูบารักให้ประโยชน์กับเขานะครับมูบารักสร้างความมีเสถียรภาพในภูมิภาคซึ่งเขาเห็นว่าเป็นอันตรายมูบารักกันสาย มุสลิมซึ่งเขาเห็นว่าเป็นปัญหาของสหรัฐมูบารักทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างโลกอาหรับกับอิสราเอลอย่างน้อยอยู่ในระดับที่พูดกันได้บ้างบางเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นมูบารักมีประโยชน์กับเขาเยอะแยะเพราะว่ามูบารักไม่มีน้ำมันอียิปต์ไม่มีน้ำมันเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เนี่ยคำถามต่อไปก็คือว่าแต่ว่า ถ้าใช้แบบนี้ถึงเวลาหนึ่งมูบารักก็หมดประโยชน์เหมือนกันเมื่อหมดประโยชน์ถึงวันหนึ่งเนี่ยมัน การรักษามูบารักไว้ต้นทุนสูงกว่า เพราะฉะนั้น ก็ สหรัฐอเมริกาก็คงทำอย่างที่เคยทำมาก็คือใครก็ตามที่เขาเคยสนับสนุนแล้วหมดประโยชน์แล้วเขาก็เปลี่ยนไปสนับสนุนคนอื่นได้
รัฐบาลสหรัฐในขณะนี้ไม่ผลีผลามออกมานะ ก็ดูนะครับดูใครจะขึ้นมาแล้วค่อยพูดคุยกัน
อืม
อเมริกาเชื่อว่าใครขึ้นมาก็พูดคุยกันได้
อืม
นะครับก็ ผมเข้าใจว่าเป็นแบบนี้
อืม
อเมริกาก็พร้อม มากกว่าเก่าในการที่จะปรับนโยบายของตนเองเนี่ยนะครับให้มีความสมดุล ระหว่างอิสราเอลกับโลกอาหรับ เมื่อก่อนไม่มีความสมดุลนะครับก็เอียงกระเทเร่ไปทางอิสราเอลเนี่ย
อืม
มากทีเดียว